วันที่ 5 ที่เปอร์โตริโก วันนี้นะฮะเราจะได้เล่นน้ำทะเลกันสักทีนะครับผม หลังจากที่เราไปที่อื่นกันมาเยอะแยะแล้วนะครับผม และก็ไม่ใช่แค่เล่นธรรมดาด้วยนะฮะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปดำน้ำดูน้องเต่าทะเลกันนะฮะ
ทุกคนเห็นเต่าไหมครับ สวยงามน่ารักมากเลย
และอีกหนึ่งชายหาดที่มีชื่อเสียงมากๆนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันสวยมาก
เนี่ยทุกคนมันใสจริงๆนะ มันใสมันเคลียร์เหมือนแบบแม่น้ำแบบใสๆอะเหมือนแบบ clear water อะหรืออะไรอย่างนั้นน่ะ
คือน้ำใสสะอาดหาดทรายขาวน่าเล่นมาก เขาเรียกว่า Flamenco Beach ครับ จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นะฮะก็คือเกาะ Culebra ที่เปอร์โตริโกนี่แหละครับ
ประมาณนี้ทุกคน เขารอให้คลื่นมาแล้วก็แบบกระโดดนี้ เออ ไปให้สุดสวิงริงโก้ไปด้วยกันนะ
Let's go together.
ไปด้วยกันนะกับฉันทำอะไรก็ทำด้วยกันจับมือเดินตามความฝันมีเธอมีฉัน ไปด้วยกันนะ Let's take a trip to the moon เพิ่มความหวานให้ทวีคูณ Oh let's go together.
ไปด้วยกันนะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้คือเช้ามากนะครับแบบว่า early morning สุดๆนะครับผม เพราะว่านะเดี๋ยวเราจะไปทัวร์นะครับผม เราได้ซื้อทัวร์ไปเราจะข้ามไปที่เกาะนะฮะที่ชื่อว่า Culebra นะครับผม ซึ่งต้องขับรถไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับที่จะไปที่ท่าเรือในเมืองเซบานะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเซบาเฟอร์รี่นะ แต่ก่อนที่มันจะมาถึงวันนี้มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เว้ย สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 3แล้วนะฮะ ณโฮสเทลริมทะเลแห่งหนึ่งในเปอร์โตริโก ที่เราตื่นเช้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้นเรือฮะ เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปด้วยกันนะ ทุกคนจริงๆเพิ่งเข้าโฮสเทลมาตอน5ทุ่มนี่เองครับผม อยู่ได้แป๊บเดียวแล้วก็เช็ครอบเรือแล้วก็คือว่ามันไม่มีรอบเรืออื่นที่มันว่างแล้วสำหรับวันนี้ มีอยู่รอบเดียวที่พอจะเป็นไปได้ก็คือตี 4:30นะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องไปแล้ว ถึงแล้ว ถึงแบบมืดๆ ทุกคนมันจะมีshuttle bus อยู่ตรงนี้นะ ที่จอดรถค่อนข้างไกลจากเฟอร์รี่นะครับ ทุกคนอีก 10 นาที เรือจะออกจะทันไหมเนี่ยเขาจะรอเราไหมเนี่ย What is enter right here? Big Oh, Hi, it's already last call for Vigue. There's no more for the next one, no? Yeah, that's why I try to come like สรุปไม่ทันนะครับ พลาดไปแค่ 4 นาทีเองทุกคน ทำไงอ่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าทำยังไงต่อ ขอคิดแป๊บ เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปด้วยกันนะ ทุกคนอีก 10 นาที เรือจะออกจะทันไหมเนี่ยเขาจะรอเราไหมเนี่ย ทุกคน ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมไปตีกับคนซื้อตั๋วอยู่อะไรๆนะฮะแต่ก็ไม่ได้รับข่าวดีนะก็คือสรุปผมอะเปลี่ยนวันครับผมเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปทำกิจกรรมต่อในเมืองนะฮะไปโรงงานบัคคาดี้นะฮะผลิตรัมแทนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราค่อยกลับมากันใหม่เอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะตัดภาพมาแล้วแวะมาเป็นพรุ่งนี้เลยดีไหมไป <laughs> ยังยิ้มได้จ้ะ นี่ไม่แน่ใจว่าผม ตื่นหรือยังนี่พยายามจะปลุกตัวเองนะฮะ ตี 4อ่ะตอนเนี้ย ไปลุย นั่นแหละครับผมก็เป็นเหตุการณ์นะฮะของ เรื่องราวก่อนหน้านี้นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยน plan นิดนึงนะครับผมเราจะไม่ได้ไปเกาะวีเก้เหมือนเดิมนะฮะเราก็จะเปลี่ยนไปที่ Culebra โดยเราจะไปขึ้นทัวร์กันนะ คือปกติในอเมริกาทุกคนเราจะต้องเติมน้ำมันเองเว้ยแต่มันมีอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างในเปอร์โตริโกเนี่ย คือ ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาเติมน้ำมันยังไงคือมันไม่มีที่กดอันเนี้ยครับในอเมริกามันจะมีที่หยอดบัตรเครดิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้เราเติมเองอะไรเงี้ยฮะไม่รู้เขาเติมยังไงอ่ะ เดี๋ยวต้องไปถามเขาหน่อยแล้ว How can I do the fuel the fuel ก็คือว่าเหมือนว่า เดี๋ยวค่อยมาสรุปอาจจะไม่ใช่ก็ได้ <laughs> ตอนนี้เขาบอกว่าให้มาเติมได้เลยแล้วก็ค่อยกลับไปจ่ายเงินกับเขาตรงนู้นนะครับนั่นแหละทุกคนที่อเมริกาเราอ่ะต้องเติมน้ำมันเองครับ จะไม่มีเด็กปั๊ม ต้องทำไงวะ อ๋อนี่ออกแล้วต้องเอานี้ขึ้นครับ เราต้องขึ้นไว้ตลอดเหรออ๋อ ได้แล้ว เนี่ยมันจะวิ่งไปเรื่อยๆครับ ข้างบนน่าจะเป็นกี่บาทนะฮะ ข้างล่างเป็นลิตร มันจะมีปุ่มให้เกี่ยวตรงนี้นะถ้ามันเต็มปุ๊บมันจะตัด ตึ้งจบนะครับ นี่ เต็มแล้ว นี่ผมให้ดูราคาน้ำมันตอนนี้ที่นี่นะครับผม 0.75 นี่ธรรมดา 0.75 นะครับคูณ 33 34 บาทไทยไปนะครับผมแล้วก็พรีเมียม 0.92 ไปเดินทางต่อครับ นี่เป็นบริเวณท่าเรือนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปจอดรถกันตรงนู้นนะ ทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะฮะมาถึงก่อนเวลาประมาณ ชั่วโมง2ชั่วโมงเลยนะชั่วโมงกว่านะครับผมก็เดี๋ยวรอให้พระอาทิตย์ขึ้นแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปนะครับผม มีเวลาอยู่ มาถึงก่อนก็ยังดีกว่า <laughs> ใช่ไหม ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเดี๋ยวเราขึ้น shuttle bus ไปพร้อมกัน เช้าแล้วนะ6 โมงกว่านะครับผม เดี๋ยวเราจะ รอ shuttle bus นะครับขึ้นไปที่ท่าเรือกันนะ มาทุกคนสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมกลับมาสดใสนะฮะคือเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ท่าเรือนะครับผมเราอยู่บน shuttle bus นะฮะแล้วก็นั่นเป็นลานจอดรถนะครับของท่าเรือซี บานะฮะเฟอร์รี่ที่เปอร์โตริโกนะครับผมและเรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะ Culebra นะฮะเพื่อจะไปชายหาดที่สวยงามแล้วก็ snorkeling กัน 1 วัน one day trip ที่ Culebra ครับ และนี่ก็คือท่าเรือเซบาเฟอร์รี่นะฮะเราซื้อทัวร์ไว้นะสำหรับวันนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่จะมาก็ลองเช็คตั๋วในเว็บไซต์หรือว่าอะไรให้ดีก่อนนะครับผมเพราะว่าตั๋วค่อนข้างจะแบบหมดไวถ้าเกิดว่ามาซื้อแบบ1วันล่วงหน้า2วันล่วงหน้าอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยโอเคครับเช็คตั๋วในออนไลน์ให้ดีนะฮะล่วงหน้าแล้วก็ plan ให้ดีนะครับผม ในตอนนี้ผมก็รอไกด์นะอีกประมาณ15 นาทีนะครับตามเวลานัดหมาย
เธอต้องลองเส
ทุกคนลืมเล่าให้ฟังเลยก็คือว่าทริปนี้นะครับเราก็จะมาถ่าย MV กันด้วยเล่นเองถ่ายเองนะฮะแล้วก็เราได้มีการที่บอกว่าลืมเล่าให้ฟังคือเราได้มีการให้ ช่วยให้มีคนมา choreograph ท่าด้วยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องเขาส่ง choreograph มาให้ดูนะครับผมแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเต้นตามน้องเขาได้ขนาดไหนนะก็คือลองทำไปก่อนเนี่ยใช้ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม ก็คือสดๆร้อนๆเลยอันนี้เป็น draft 2แล้วด้วยนะถึงได้บอกว่าลืมเล่าให้ฟังนะฮะ
Okay. This is just only for identification, okay? Just read right here.
ได้ wristband มาแล้วนะฮะ
เหมือนเราอยู่ใน
ผมยังไม่ตื่นเลย
เหนื่อยก็พักบ้างชีวิตมันต้อง balance เรื่องงานเรื่องเรียนเรื่อง
จริงๆวันนี้ถือว่าเป็นวันที่4ที่5ของการเดินทางนะครับเพิ่งจะได้ รับรู้ บรรยากาศของการมาทะเลก็วันนี้แหละนะเพราะว่าเราไปตะเวนป่านะไปตะเวนเมืองเก่าแล้วก็ตะเวนกินมาก่อนหน้านี้นะครับผมวันนี้แหละเราก็จะได้พาทุกคนไปทะเลกันสักทีนะฮะ ช่วงนี้รีวิวทุกคนพอเข้ามาจากเนี่ยเข้ามาตรงนี้นะฮะเราก็จะเจอห้องชั้นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตอนแรกผมคิดว่าจะมีขายเครื่องดื่มอะไรนะครับแต่ว่าก็จะไม่มีนะก็จะเป็นเรือโดยสารส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าค่าโดยสารเนี่ยแค่ประมาณ2เหรียญ2-3เหรียญเท่านั้นเองฮะมันก็จะเป็นเรือโดยสารซะส่วนใหญ่นะแต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถใช้เรือนี้ไปมาเกาะแล้วก็ท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจนะครับแล้วก็ค่าเรือเนี่ยไม่แพงเลยอ่ะ2เหรียญที่ผมขึ้นมานะครับผม นี่ข้างหลังก็จะมีประมาณแบบนี้ด้วย อันนี้เป็นข้างหลังเรือนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นชั้น2ของเรือ นี่บนสุดไม่มีคนนะครับผม แล้วก็จริงๆเนี่ยที่นี่มันจะมีดาดฟ้าด้วยแต่ว่าเหมือนว่าขึ้นไม่ได้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเน้นในเรื่องของการเป็นเรือโดยสารมากกว่านะครับที่จะเป็นเรือแบบว่ากินดื่มปาร์ตี้อะไรเงี้ยนะแล้วเรามากับทัวร์เดี๋ยวเราเก็บไปบนทัวร์ของเราดีกว่าไปมันกันบนนั้นนะครับและนี่คือช่วงของ Tommy Review
Culebra เกาะที่สวยจนโลกต้องจำโหเขาพูดอย่างนี้เลยนะฮะ คือตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของ Puerto Rico ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกาะเล็กๆนะฮะ คือมีขนาดแค่ประมาณ 30 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น แต่ที่นี่นะครับกลับซ่อนหนึ่งในหาดที่สวยที่สุดในโลกเอาไว้ นั่นเขาเรียกว่า Flamenco Beach ครับ กิจกรรมเด็ดๆที่นักท่องเที่ยวชอบทำบนเกาะนะครับ ก็มีทั้งแบบดำน้ำ ขับรถจี๊ปรอบเกาะ ดูเต่าทะเล เล่นเซิร์ฟเล่นน้ำเบาๆนะฮะ หรือแบบแค่จะนอนฟังเสียงคลื่นทั้งวันเนี่ยก็คือยังทำได้เลยเพราะมันชิลมากฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะไปทำอะไรบ้าง และเขาบอกว่า Culebra ไม่ใช่เกาะหรูหราแต่เป็นเกาะที่ใครมาสัมผัสก็มักจะหลงรักตั้งแต่ยังไม่กลับเลย
ทุกคนถึงแล้วเรียบร้อยกับ Culebra ตอนนี้ผมเป็นคนสุดท้ายของการออกมาจากเรือ นี่เป็นรถนะครับผมของเรา อ่ะ ทุกคนเราก็มาอยู่ที่ Tamarindo Beach แล้วนะฮะแต่ตอนนี้ข้างหลังเขาเตรียมตัวกันอยู่เราเปลี่ยนเสื้อแล้วนะ นี่เดี๋ยวเขาจะมีชูชีพที่ตัวนะครับผมแล้วก็พวกแว่นตานี่ มีตีนกบนะฮะ พี่เขาใส่นี้ให้ ใส่มาเป็น แค่นี้มันจะพอเหรอเนี่ยแล้วมันผมว่ายน้ำไม่เป็นแล้วมันจะยังไงเนี่ย มันจะโอเคใช่ไหม เราจะได้ใช่ไหม
To bend the fin, you are going to fall out. You are going to <laughs> walking like a penguin.
ก็นั่นแหละเมื่อกี้เขาก็อธิบายไปนะครับว่าให้ใส่หน้ากากยังไงนะฮะให้เอาไว้บนหู ให้ใส่รองเท้ายังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเป็นการดำน้ำ snorkeling นะฮะน้ำตื้นนะครับผมตอนแรกผมก็แบบเอ๊ะแล้วมันจะเห็นไหมแต่เดี๋ยวมาดูกันนะเขาบอกว่าเนี่ยบริเวณตรงนี้มันจะสวยงามมากนะฮะแล้ววันนี้เราจะได้เห็นเต่าทะเลด้วยเขาเห็นแบบว่าเหมือนหัวผุบๆโผล่ๆอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะว่ายออกไปบริเวณช่วงกลางนี้แล้วก็ไปดูกันนะฮะว่าแบบจะเจอเต่าทะเลไหมเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ4ตัวเขาอธิบายไปนะฮะก็นั่นแหละเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น GoPro แล้วก็พาคุณไปดำน้ำไปพร้อมกันนะครับผม กังวลนิดนึงเพราะว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมแล้ว คือเราต้องใช้แรงตัวเองอะปกติคือว่ายไม่ค่อยไปไง <laughs> ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วคือเราไม่ได้มีชูชีพเราเป็นแบบว่าแค่เนี้ยไม่รู้ว่ามันจะลอยได้ขนาดไหนนะครับผมลองดูนะตอนนี้ล้างหน้ากากเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ทุกคน เต้นทำไม ทุกคนรับบทเป็นนายเงือกแล้วรับบทเป็นนายเงือกแล้ว คุยมันลอยได้จริงว่ะ <laughs> เนี่ยมันลอยครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะแบบว่า ว่ายได้ไหมเฮ้ยว่ายได้ไปด้วย ทุกคนไม่มีปัญหาแล้วครับ
พลายาทามารินโดครับ ตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันตกของเกาะ Culebra เป็นชายหาดที่แบบมีชื่อเสียงในด้านน้ำทะเลที่ใสสะอาดนะฮะ แล้วก็ความหลากหลายของชีวิตทางทะเล หาดทรายที่นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นกรวดนะฮะ แล้วก็เป็นหินเล็กน้อย ซึ่งแตกต่างจากหาดอื่นๆใน Culebra นะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ ความสงบแล้วก็ความสวยงามของธรรมชาติเนี่ย ก็ทำให้พลายาทามารินโดนะฮะ เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการดำน้ำตื้น ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ
ทุกคนเห็นเต่าไหมครับสวยงามน่ารักมากเลยเหมือนตรงนู้นเขาจะเจออะไรอะเดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าไป ดูเขาเจออะไรไม่รู้ว่า
ก็พักบ้างชีวิตมันต้อง balance เรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องรักค่อยคิดแล้วกันทะเลกำลังเรียกเธอเสียงคลื่นกระซิบเบาๆวันนี้ปล่อยใจให้สุดนั่งชิลริมทรายยาวๆออกไปเที่ยวเซ ออกไปมันไหมทริปนี้ไม่มีอะไรต้องห่วง ปล่อยให้เพลงพาเธอลอยไปให้มันสุด Swing Ringo
ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราเจอเต่า2ตัว มันอาจจะเป็นตัวเดียวกันผมว่าแต่ว่าเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่คือเหมือนตัวที่2มันเล็กกว่าเว้ยแล้วเราก็ได้เห็นปะการังน้ำตื้นเล็กน้อยอยู่ตรงนู้นนะครับผมมีปลานะแรนดอมไม่รู้ว่า GoPro มันจะเป็นยังไงเพราะมันใต้น้ำคือพยายามถ่ายมานะฮะก็คืออยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะฮะออกไปสู่โลกกว้างออกไปมันสิออกไปมันไหมเหมือนกับเพลงของเราเพลงนี้ นั่นแหละ อย่างผมเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม แต่ชอบมา snorkeling มาก นี่น่าจะเป็นครั้งที่ 10 แล้วนะฮะ การทำ vlog ก็ทำให้มันเป็นแรงบันดาลใจในการทำอะไรใหม่ๆนะ คุณทุกคนก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วยนะ ตอนนี้เหมือนอยากจะแบบว่าไปสอบใบขับขี่ อยากขี่ฮาร์เลย์อยากแบบทำอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ที่ปกติคิดว่าเราอาจจะไม่ได้น่าทำ เอ้ย เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเงี้ย เออ แต่เนี่ยก็ทำให้เราได้ กล้าที่จะทำขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวเราจะไป beach ต่อไปนะ เหมือนตอนนี้ทุกคนกำลังรวมตัวกันอยู่ข้างหลังนู่นนะครับผม เตรียมตัวไว้ให้ดีเลย Flamenco Beach สวยมาก คือผมมาเมื่อคราวก่อนแล้วนะฮะ นั่นแหละ และอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมอยากจะกลับมาที่เปอร์โตริโกอีกครั้งหนึ่ง ไปดูกันสิว่ามันจะสวยแค่ไหนนะจ๊ะ Flamenco ตอนนี้แยกกับกรุ๊ปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็น free time นะฮะเขาให้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆ 3 ชั่วโมงกว่านะครับผม เดี๋ยวบ่าย 3ก็จะไปรวมกันแล้วก็ขึ้นเฟอร์รี่กลับนะ
และแล้วก็มาถึงชายหาดที่ผมได้พูดถึงตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ นั่นก็คือ Flamenco Beach ครับ หาดที่ขึ้นชื่อว่าสวยติดอันดับต้นๆของโลกนะฮะ ที่นี่คือสวรรค์ของคนรักทะเลอย่างแท้จริง น้ำทะเลใสจนเห็นพื้นทรายขาวละเอียดนะครับ คลื่นไม่แรงนะฮะส่วนมากแล้วนะ เหมาะกับการเล่นน้ำนั่งชิลหรือว่าแค่เดินเล่นริมฝั่งนะครับผมจะถ่ายรูปมุมไหนเนี่ยก็เหมือนอยู่ในโปสการ์ดเลย และที่นี่เราก็เลือกเป็นแบบจุดถ่าย MV ของ Swing Ringo ด้วยนะฮะ
สุดสวิงริงโก้
จะเครียดไปทำไม ชีวิตมันสั้นเกินไป โลกก็วุ่นวายพอแล้ว
แต่สิ่งที่ทำให้ Flamenco Beach นะครับไม่เหมือนใครก็คือนี่ซากรถถังเก่าครับที่ถูกทิ้งไว้ตั้งแต่ยุคซ้อมรบของกองทัพ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแลนด์มาร์คกราฟฟิตี้เท่ๆนะครับหาดนี้นะครับไม่ได้มีแต่ความสวยนะฮะแต่มันมีเรื่องราวแล้วก็พลังบางอย่าง ที่ทำให้คนที่มาเนี่ยไม่อยากกลับเลย
เนี่ยทุกคนมันใสจริงๆนะดูดิ เห็นความใสยัง คือปกติน้ำทะเลมันก็อาจจะต้องแบบขุ่นๆนิดนึงใช่ไหม มันจะต้องแบบว่าขุ่นมีอะไรนั่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่น้ำทะเลอันเนี้ย มันใสมันเคลียร์เหมือนแบบแม่น้ำแบบใสๆอะเหมือนแบบ clear water อะหรืออะไรอย่างนั้นน่ะเท่าที่จำได้แล้วก็พอมาเห็นอีกครั้งหนึ่งก็คือใช่เลยนะครับผม นี่มันจะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะว่าเขาจะต้องเอาอันเนี้ย ร่มอะไรเงี้ยเช่ามาเองนะครับ แล้วก็เก็บ ตอนเขาปิดหาดอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็จะเห็นว่ามันแบบว่า เออ ประมาณนี้ เราอยากได้ร่มมั่งอ่ะ เราเช่าร่มไหมทุกคน เนาะ เช่าร่มดีกว่าเนาะ นี่มี อาหารการกินนะครับ อันนี้ก็เป็นบาร์ drink มาแล้วทุกคน นี่สีสวยมาก เหมือนเขาเอา grenadine หยอดลงไปด้วยให้มันมีสีสันนะทุกคน มาลองอันนี้กันดีกว่า นี่มันมีหลายไส้ครับผม crab meat มีเนื้อ ได้ทั้งมีกะของกินนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันตรงนู้นเนาะ ว้าว ได้ร่มแล้ว นี่แล้วนี่ก็คือ setup ของเรานะฮะ นอนมองวิวทะเลไปเลย แบบนี้ครับ ทุกคนเดี๋ยวผมลองอันนี้ให้นะครับ ก่อนที่เราจะลงไปเล่นน้ำ <laughs> ทำภารกิจบนบกให้เสร็จก่อนนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นไส้อะไรน่าจะเป็นพิซซ่า เดี๋ยวลองท้องก่อน เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า ผมควรจะใส่แว่นตาเล่นน้ำไหม ทุกคนจะได้ไม่เห็นแบบฮัลโหลฮัลโหลอย่างนี้ นี่แบบว่าทุกคนไปเล่นน้ำกันอะไรอย่างนี้นะ เสียงคลื่นกระซิบเบาๆ ทะเลกำลังเรียกเราแล้วนะฮะ ต้องไปให้สุดสวิงริงโก
ค่อยคิดแล้วกัน้ทะเลกำลังเรียกเธอเสียงคลื่นกระซิบเบาๆวันนี้ปล่อยใจให้สุดนั่งชิลริมทรายยามยาวออกไปเที่ยวสิ
โอ้ยเรือไม้ ถ่าย vlog ไปด้วยถ่าย MV ไปด้วยนะครับผม
ออกไปมัน
คือ ร้องมั่วซั่วไปหมดอะเอาจับปากเอานะ
ไหม ทริปนี้ไม่มีอะไรต้องห่วง
นี่จริงๆเราก็ร้องเป็นเสียงได้นี่หว่า แล้วเขาจะได้รู้ว่าเราร้องอะไร
ปล่อยให้เพลงพาเธอลอยไปให้มันสุดสวิงริงโก
เราจะเงียบทำไม เอารอให้คลื่นมาแล้วก็แบบกระโดดนี้ เราก็เอาบ้าง ทุกคน สนุกมากเล่นน้ำนะฮะ คือเราว่ายน้ำไม่เป็นก็เล่นเท่าที่ได้แต่คือเนี่ยคือสนุกแล้วนะครับ ก็ถือว่าเต็มอิ่มนะ เพราะว่าเราไปดำน้ำแล้วเราก็มาเล่นน้ำนี่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ระหว่างพักมันก็ไม่เชิงพักใช่ป่ะ เพราะว่าผมจะพาทุกคนไปดูครับซากของเขาเรียกว่า iconic ก็ได้อะ ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันเป็นฐานทัพเรืออะไรฐานทัพของอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปนะ แต่ว่าต้องเดินไปนิดนึงครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน มันอยู่ปลายหาดนู้น ทุกคนหวังว่าจะเกินครึ่งทางแล้วนะฮะที่เดินมา ก่อนที่จะไปดูอันนั้นมาดูอันนี้ก่อนนะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็น iconic ของ ที่นี่นะ ถ่ายรูปอย่างเท่อะ อันนี้ฮะเราจะถึงแล้ว นี่ มีคนปีนขึ้นไปถ่ายข้างบนด้วยอ่ะ ดูดิ
เครียดไปทำไม ชีวิตมันสั้นเกินไปโลกก็วุ่นวายพอแล้ว ปล่อยมัน
นั่นแหละครับผมพามาดูประมาณนี้นะฮะ ให้มาถึงที่นะ ใครจะมาก็ถ่ายรูปได้นะฮะ เซลฟี่ก็ได้อะ นี่ประมาณนี้
ของเราแค่เต้นให้สุดไปเลย ออกไปเที่ยวเซ ออกไปมันเซ
ทุกคน
ใช้
เดินกลับมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจะ งีบไม่ดิพักสายตา หรือว่านอนชิวๆตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะสำหรับ Flamenco Beach นะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะจบทัวร์แล้วนะครับผมก็อีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยวอาจจะแอบๆไปเล่นน้ำอีกรอบนึง หรือว่าอาจจะนอนชิลยาวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม อยากจะบอกว่า Puerto Rico เนี่ยมาไม่ยากครับผมเป็น domestic นะ ใครที่อยู่ที่อเมริกานะฮะเป็นนักเรียนอะไรยังไงก็ตามบินง่ายๆเหมือนไปชิคาโกเหมือนไปไมอามี่เหมือนไปแบบเมืองที่มันบินง่ายๆอะไรเงี้ยฮะไม่ได้เป็นการบินออกนอกประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาเที่ยวได้ง่ายๆนะฮะหรือว่าใครที่มีวีซ่าอเมริกาอยู่แล้วเนี่ยก็คือบินสบายๆเลย ไม่ต้องมีพิธีรีตองเพิ่มเติมมากมากกว่านั้นนะครับผมแล้วก็ฝากที่ Culebra ไปด้วย จริงๆ พอหลังจากที่ได้มา 2 รอบแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามารอบหน้าเนี่ยอาจจะมาเองก็ได้แล้วนะครับงั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมาตามเนี่ยผมแนะนำเลยก็ได้อาจจะไม่ต้องซื้อทัวร์ก็ได้ครับก็คือนั่งจองล่วงหน้านะสำหรับตั๋วของ เรือ คุณก็สามารถที่จะเช่ารถกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยฮะขับมาที่ Flamenco Beach เองได้แล้วก็ใช้เวลานานกว่านี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีเวลาจำกัด 3 ชั่วโมงใช่ไหมแล้วผมไม่แน่ใจ beach นี้น่าจะปิดบ่าย3:30ด้วยนะครับเพราะว่าเขามีกำหนดการให้คืนร่มตอนบ่าย3โมงครึ่งอะไรประมาณเนี้ยฮะก็นั่นแหละรีบมาแล้วก็ใช้เวลาส่วนตัวได้โดยไม่ต้องพึ่งทัวร์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะ snorkeling เนี่ยอาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์มาเองนะก็นั่นแหละลองเปรียบเทียบดูว่าระหว่างทัวร์กับเตรียมอุปกรณ์มาเองอันไหนโอเคกว่ากันนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยว่ายน้ำโอเคแล้วนะก็มาเองก็ได้ครับเพราะว่าผมก็มีอุปกรณ์ผมมี แว่นตากับ ไอเนี่ยของตัวเองมาด้วยนะ คุณก็แค่อาจจะต้องพกไอตัว อะไรอะ เป็ดอะเออที่เท้าอะมาเองนะครับผมนั่นแหละ ซึ่งมันก็ไม่ยากมากหรือว่าถ้าใครแข็งแกร่งก็แบบ free snorkeling ไปเลยนะแบบว่า ได้เต็มที่ได้เลยนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้ลึกมากมันไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ลองเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะครับผมแต่ว่าเรื่องโรงแรมเนี่ยต้องจองล่วงหน้านานๆนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาค้างที่ Culebra เพราะว่าโรงแรมน้อยมากครับ นะนี่ก็เป็น trick คำแนะนำเล็กๆน้อยๆจากผมที่มาแล้วนะครับผม
และนี่ก็ถือว่าเป็น one day trip นะฮะของ Culebra ที่เปอร์โตริโกของผมนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็หวังว่าจะชอบกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะผมจะให้รางวัลตัวเองนะขึ้นฝั่งไปแล้วก็แบบไปนั่งกินร้านอาหารริมทะเลนะ ร้านนี้ครับซามะฮะตั้งอยู่ที่ Playa Costa Azul นะครับในเมืองลูคิโยที่เปอร์โตริโกนี่แหละครับ ชายหาดนี้นะฮะก็จะมีทรายสีทอง และก็รายล้อมไปด้วยต้นปาล์มนะฮะเหมาะมากๆเลยสำหรับการพักผ่อน แล้วก็ทำกิจกรรมทางน้ำที่สำคัญเนี่ยคืออยู่ห่างจากท่าเรือซีบาเฟอร์รี่เทอร์มินอลเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองครับผม คือบรรยากาศดีแล้วก็มองเห็นวิวทะเลชัดเจนเลยครับ แต่ตอนที่เราไปถึงเนี่ยคือมันก็ค่ำแล้วนะ แต่เป็นว่าลมยังเย็นอยู่บรรยากาศมันยังได้ผมว่านะ
ทุกคนตอนแรกก็กะว่าจะไม่ได้ถ่ายร้านนี้นะฮะ ก็คือแบบแอบขับรถมาจากโรงแรมหลังจากที่เรา ทำกิจกรรมมาทั้งวันที่Culebra นะครับผม แต่ว่าร้านสวยมากแล้วบรรยากาศมันติดทะเลแบบนี้เลยฮะ ทุกคนคือคิดว่าตัวเองโชคดีมากเลยที่ตัดสินใจมานะครับ เพราะว่ามันห่างจากโรงแรมที่เราพักเนี่ยประมาณ 25-30 นาทีนะครับผม เราขับมาคือตอนนี้ผมอะพักอยู่ที่โฮสเทลเดี๋ยวจะให้ดูปิดท้ายเดี๋ยวมีรีวิวให้ด้วยนะครับผม <laughs> คือโฮสเทลนี้ก็ดีเหมือนกันตอนแรกคือกะจะข้ามนะฮะกะว่าจะไม่พูดถึงแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาบริการดีเออ โอ้ยคุณ อร่อยมาก และนี่นะครับก็เป็นจานแรกของเรานะฮะในร้านนี้ก็คือ Local Green นะ เย้ กะว่าจะไม่ได้รีวิวเยอะนะฮะ เอาแบบสั้นๆอะไรอย่างนี้ เนี่ยครับ เป็นซีซ่าสลัดนะครับ เสิร์ฟมาเป็นก้านเลยแบบไม่ตัดนะฮะ เนี่ยเห็นปะ ให้เรามาหั่นเองนะ เนื้อวัวจะเป็นเนื้อวัวบดนะ เนี่ย แล้วมันก็จะมาเป็นประมาณนี้ น่ากินมาก Warm bread pudding นะครับ เขาทำอาหารดีจังเลยอ่ะทุกคน ดูดิ
มีความสุขมากเลยครับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะขอตัวเข้าที่พักก่อนนะ ซึ่งจะอยู่ไม่ไกลเลยจากที่ท่าเรือนะครับผม เพราะว่าผมกลัวจะตื่นสายไง เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปต่อกันนะครับผม ก็ที่นี่เป็นโฮสเทลนะครับ คือจริงๆตอนแรกจองแบบงงๆนะ แต่คือดันดีเฉยเลย เพราะว่าแบบทั้งโรงแรมอ่ะมีผมอยู่คนเดียว ไม่รู้ว่าเป็นโฮสเทลแบบไหนไม่เจอใครเลยครับ งง ยังไงติดตาม EP ต่อไปแล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาที่ผมไปเที่ยวไหนๆนะ จะได้ตามดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน
ใช้ชีวิตให้เต็มที่โลกมันกว้าง
อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ จะบอกว่าที่นี่มีห้องอาบน้ำหมายถึงว่ามีที่ให้ shower ด้วยนะครับผมก็สะดวกสบายนะ มีห้องน้ำแล้วก็มีที่ shower นะ แบบนี้ โอ้ย drink โปรดของประจำตัวนะฮะ Coconut Mule เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะครับ ก็คือพรุ่งนี้แหละผมจะไปที่เกาะอีกเกาะหนึ่งนะฮะที่มีคนอาศัยนะ มันจะมีอยู่ประมาณ 2 เกาะก็คือที่นี่กับอีกที่หนึ่งก็คือเกาะ Vieques นะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะฮะติดตามแล้วกัน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ
เรื่องเรียนเรื่องรักค่อยคิดละกันทะเลกำลังเรียกเธอ เสียงคลื่นกระซิบเบาๆวันนี้ปล่อยใจให้สุด นั่งชิลริมทรายยาวๆ ออกไปเที่ยวเซออกไปมันไหม ทริปนี้ไม่มีอะไรต้องห่วง ปล่อยให้เพลงพาเธอลอยไปให้มันสุดสวิงริงโก